ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้ายังอยู่ในเสื้อคลุมอยู่ก็ตามนั้นแหละสไตล์กูดาเนาะคือเพิ่งตื่นนะคะ คือคำว่าเพิ่งตื่นนี่คือ2 ชั่วโมงกว่าแล้วนั่งอยู่หน้าจอคอมกับการตอบคำถามผู้คนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่ากินข้าวยังอะไม่ต้องถาม ทีนี้อาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยเพราะไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ อ๋อบังเอิญว่าตื่นเต้นมาก คือสร้างกระเป๋าให้สามีได้โดยที่แบบบังเอิญมาก มันมีนอกเหนือไปกว่าที่ครูดาเคยบอก ก็เลยโทรมาหากลุ่มญาติๆที่ว่านี่ก็เยอะนะคะในกลุ่มอะแต่ว่าเลือกคนเฉพาะคือครูดาเลือกโทรหาเฉพาะคนที่ มีปัญหาอยู่ นะคะ3-4 คนก่อน ทีนี้ของคุณพงพันธ์เนี่ยนะคะ สร้างกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเรามาดูกัน อันนี้ครูดาแชร์หน้าจออยู่เนาะ มาดูนะคะของคุณพงพันธ์เนี่ยสร้างกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ยส่งวลีมาให้ครูดาดู ทีนี้วันที่สร้างกระเป๋าอะวลีของแกก็แปลกๆอยู่นะคะ เพราะมีทอทหารอะไรก็ไม่รู้เพราะตอนคอปเนี่ยตัวเนี้ยไม่ใช่แน่นอนทอทหารนอหนูเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนคอปวลีเนี่ยต้องระวังนะคะ
ค่ะ
มันจะอยู่ขวามือแล้วก็ไอคอนขวามือค่ะ แล้วก็กดตรงนั้นเนาะ save ไว้ก่อนแล้วก็แคปหน้าจอ บางคนแคปหน้าจอแคปไม่หมดอีกอ๋อเยอะ ทีนี้ของคุณ
ใช่เหมือนต้องคัดลอกอย่างเดียว
ค่ะต้องคัดลอกใช้คำว่าคัดลอกอะค่ะแคปหน้าจอได้อยู่ค่ะแต่ว่าโอเค มันแล้วแต่เราจะปรับที่เครื่องอะค่ะ
มันเหมือนไม่พูด เออ
ทีนี้เรามาพูดถึงเคสของคุณพงพันธ์ก็คือ
ค่ะ
ตอนสร้างกระเป๋าวลีขึ้นแล้วนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ครูดากังวลกับหลายๆท่าน คือสร้างกระเป๋าแล้วแล้วไม่รู้เรื่อง วลีก็ขึ้นให้แล้วเนาะมีบุญแล้วแต่กรรมยังบังอยู่เส้นผมนะคะต้องสร้างบุญให้ตัวเองนิดหนึ่ง
กว่า
ค่ะก็คือว่าสร้างกระเป๋าวลีขึ้นแต่ว่าไม่ได้กดทำให้สำเร็จอะค่ะถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
เพราะเวลามันขึ้นวลีตรงนี้เราต้องกดทำให้สำเร็จอะค่ะอย่างของสามีครูดาเมื่อกี้ครูดาก็กดทำจนสำเร็จแล้วก็สร้างด้วยใบหน้าด้วยนะคะแล้วก็เข้ามาในกระเป๋าตังค์ได้เลยก็จะเห็น Pi Test 100 test เลยนี่คือของที่เขาให้เราทดสอบกระเป๋าว่ามันใช้ได้ไหมอะค่ะ ซึ่งของคุณพงพันธ์ก็เลยเกิดสถานการณ์เนี้ยสร้างกระเป๋า ใหม่ยังไม่ได้อีกคือไม่มีวิธีอื่นเลยเพราะว่าวลีนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่ากระเป๋าใบเก่าทำไม่สำเร็จ แกก็ต้องสร้างกระเป๋าใหม่นะคะก็มีวิธีเดียวอ่ะเหมือนที่กูดาทำวิดีโอไปให้แล้วอะค่ะคราวนี้ค่ะกดแล้วกดอีกแต่ว่าอย่าลืมตามวิดีโอนี้นะคะใครที่ยังไม่เคยดูวิดีโอกูดาก็ไปดูใน ช่อง Icelandic thai อะค่ะ ไปดูเอามันจะบอกว่าครูดาใส่ไว้หมดแล้ว ก็คือว่าสาเหตุบางทีโทรศัพท์ของคุณเต็ม ไอคอนเต็มหน้าจอเลยหรือบางทีบางคนเนี่ยมีกลุ่มไลน์คุยไม่รู้กี่กลุ่ม ข้อความเพียบซึ่งมันหนักบางทีอินเทอร์เน็ตอีกอินเทอร์เน็ตไม่แรงพอ นะคะแต่วันนี้ครูดามาบอกข่าวดีก็คือ ลูกสาวของครูดานะคะชีบอกว่าแม่ปิดเครื่องสิคะ ปิดเครื่องค่ะครูดาปิดเครื่อง เปิดปั๊บสร้างกระเป๋าเฮ้ยทำได้เฉยเลยอ่ะ <laughs> อัศจรรย์ นะเราต้องมีวิธีช่วยกันแต่จริงๆแล้วครูดาจะทำวิดีโอนะคะสำหรับคนที่ฟังวิดีโอนี้แล้วยังทำทุกวิถีทางแล้วยังไม่ได้เนี่ยคือครูดากำลังสะสมข้อมูลนะคะ ที่จะทำวิดีโอ ให้ว่าให้ส่งข้อมูลไปยื่นที่แอปพายแบบไหนอย่างเนี้ยอย่างกรณีฉันกดสร้างกระเป๋าแล้วก็สร้างไม่สำเร็จสักทีคือก็ขึ้นข้อความแบบนี้ unknown อย่างเงี้ยแล้วก็ something went wrong ก็เดี๋ยวจะเอาข้อความเนี้ย ค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็จะขึ้นแบบคุณพงพันธ์เนาะเนี่ย หรือว่าของน้องณัฐวุฒินะคะอารมณ์ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวจะทำให้ เราก็เราจะไปส่งตรงไหนละข้อความเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยอย่างบางคนกดเครื่องกระเป๋าแล้ว วลีขึ้นมาเองโดยที่เราไม่มีวลีได้เซฟไว้เลยก็มี แล้วเราก็ต้องเข้าไปส่งตรงนี้ค่ะเดี๋ยวจะแนะนำนะคะคือต้องออกไปจากแอปพายของทุกท่านเท่านั้นนะคะ ในกรณีนี้นะแต่ก่อนที่จะทำกรณีนี้ครูดาขอให้ ทำตามที่ครูดาบอกไปเมื่อกี้ก่อนปิดเครื่องมือถือเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จก่อนแล้วปิดเครื่องเปิดใหม่สร้างใหม่ อ่ะ เนี่ยค่ะคือเราต้องทำแล้วก็ส่งไปตรงนี้กันนะคะซึ่งเดี๋ยวครูดาจะแนะนำอีกทีหนึ่ง นะคะวิธีข้อความอะไรเงี้ย เนี่ยเข้าไป wallet แล้วก็ทำอะไรเงี้ยเนาะทำไมเหรอคะก็เพื่อที่จะว่า หากเราเนี่ย ทำแบบเนี้ยทุกๆคนส่งกันไปเนี่ยทางพายทีม Pi Core Team ก็จะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบของเขา เขาจะได้แก้ให้ แต่จริงๆแล้วก่อนที่เราจะทำตรงนั้นนะส่งข้อความไปหานะเราต้องแก้ที่ตัวเองก่อนเนี่ยอย่างครูดาเมื่อกี้ แก้ที่ตัวเอง ทุกอย่างที่ครูดาทำวิดีโอให้นะให้พิจารณาตัวเองก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเราเท่านั้น แล้วหากว่ามาถึงจุดนั้นแล้วมันไม่ได้จริงๆอะค่ะ ก็ค่อย นะคะ ส่งข้อความซึ่งเดี๋ยวครูดาค่อยว่ากันเรื่องนี้แต่ตอนนี้ ลองนี้ก่อนนะคะ ปิดมือถือ